แล้วคุณละถ้าวันหนึ่งได้ยินเสียงสวดมนต์กลางทะเลทรายร้างคุณจะกล้าเดินตามเสียงนั้นไปหรือจะวิ่งหนีตลอดชีวิต กลางผืนทะเลทรายที่ร้อนระอุเสียงลมพัดกระหน่ำไปตามเนินทรายสูงต่ำมีพระรูปหนึ่งนั่งหลับตาสมาธิอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่าร่างกายผอมบางในจีวรสีเก่าที่เต็มไปด้วยฝุ่นทรายไม่มีใครรู้ว่าท่านมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรหรือเหตุใดจึงเลือกทะเลทรายเป็นที่พำนักแต่สิ่งที่ผู้คนเล่าขานกันคือพระรูปนี้ครอบครองน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ว่ากันว่าสามารถรักษาโรคภัยได้ทุกชนิดและยังมีอัญมณีตอมที่ส่องประกายเรืองรองแม้ในยามค่ำคืน ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านเล็กใหญ่รอบๆต่างส่งคนเข้ามาตามหาแต่ไม่มีใครกลับออกมาเล่าเรื่องได้เลยราวกับว่าทะเลทรายกลืนกินพวกเขาไปตลอดกาลสิ่งนี้ทำให้เกิดความหวาดกลัวและความสงสัยผสมปนกันบางคนเชื่อว่าพระรูปนั้นเป็นเพียงผู้แสวงบุญที่บำเพ็ญเพียรแต่บางคนกลับเชื่อว่าท่านเป็นผู้คุมความลับอันมืดดำที่ไม่ควรถูกเปิดเผย คืนหนึ่งแสงจันทร์สาดลงบนเนินทรายเผยให้เห็นเงาดำเคลื่อนไหวใกล้ๆที่พักเล็กๆของพระมีชายกลุ่มหนึ่งสวมชุดดำปกปิดใบหน้าพวกเขามาจากเมืองใหญ่ โดยมีข่าวลับที่ตำรวจได้รับว่าของที่พระถือครองมีค่ามหาศาลยิ่งกว่าทองคำหรือเพชรพลอยใดๆ พวกเขาไม่ใช่ผู้ศรัทธาแต่เป็นนักล่าที่กระหายผลประโยชน์ พระลืมตาขึ้นช้าๆดวงตาของท่านสงบนิ่งแต่ลึกเหมือนเห็นทุกสิ่งราวกับว่ารู้ทันการมาของคนเหล่านั้นตั้งแต่แรกเสียงลมทะเลทรายเงียบลงผิดปกติความเงียบทำให้หัวใจของคนที่แอบเข้ามาเต้นแรงยิ่งกว่าเดิมคนหนึ่งกระซิบว่าเอามันเลยของอยู่กับพระแน่ๆทันใดนั้นเองพื้นทรายก็สั่นสะเทือนเบาๆเหมือนมีบางอย่างอยู่ใต้ผืนดินกองทรายที่พระนั่งอยู่ค่อยๆแยกออกเผยให้เห็นโอ่งดินเผาเก่าแก่มีน้ำใสส่องแสงวาววับไหลซึมออกมาพร้อมกับก้อนอัญมณีสีดำสนิทที่ส่องแสงเย็นเยียบราวกับมีชีวิต นักล่าทั้งหมดแทบหยุดหายใจพวกเขารู้ทันทีว่าของตรงหน้านั้นคือสิ่งที่กำลังตาหาแต่สิ่งเดียวที่พวกเขาไม่รู้คือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อให้ได้มันมา นักล่าทั้งหมดแทบหยุดหายใจพวกเขารู้ทันทีว่าของตรงหน้านั้นคือสิ่งที่กำลังตาหาแต่สิ่งเดียวที่พวกเขาไม่รู้คือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อให้ได้มันมา ชายร่างใหญ่คนหนึ่งก้าวออกไปข้างหน้าอย่างใจกล้าเขาชักมีดคมกริบออกมาแสงจันทร์สะท้อนกับคมมีดวาววับเสียงหัวเราะเย้ยหยันดังขึ้นก็แค่พระแก่ๆรูปร่างผอมโซคิดจะขวางพวกเราอย่างนั้นเหรอพระรูปนั้นนั่งนิ่งสีหน้าไม่เปลี่ยนไปแม้แต่น้อยดวงตาท่านจ้องไปยังโอ่งดินเผาและอัญมณีดำสนิทริมฝีปากขยับช้าๆเกื้อนเอ่ยถ้อยคำที่ไม่มีใครเข้าใจเสียงนั้นเหมือนดังก้องไปทั่วทะเลทรายแม้จะเบาแต่กลับสั่นสะเทือนในหัวใจของทุกคนทันใดนั้นลมกรรโชกแรงราวกับพายุพัดลงมากระทันหันกองทรายหมุนวนเป็นเกลียวสูงขึ้นฟ้าเสียงหวีดหวิวกรีดหูจนพวกนักล่าต้องยกแขนขึ้นป้องใบหน้าทรายคมเหมือนใบมีดกรีดผิวหนังจนแสบพวกเขารู้แล้วว่านี่ไม่ใช่ของที่ใครจะมาครอบครองได้ง่ายๆแต่ความโลภก็กลบความกลัวชายอีกคนพุ่งเข้าไปหมายจะคว้าอัญมณีดำทันทีที่มือเขาแต่ถูกผิวหินแวววาวดวงตาเบิกโพลงร่างทั้งร่างสั่นกระตุกเหมือนถูกไฟฟ้าช็อตแล้วก็ล้มฟุบลงไปกองกับพื้นร่างกายแข็งทื่อและเปลือกตาเปิดค้างแววตาเหมือนถูกสูบวิญญาณไปแล้ว เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากเพื่อนร่วมทีมทุกคนต่างถอยกรูดบางคนแทบจะวิ่งหนีออกไปให้พ้นแต่ทะเลทรายกลับไม่ยอมปล่อยพวกเขาเนินทรายรอบๆค่อยๆเคลื่อนไหวราวกับกำแพงที่ขังพวกเขาไว้ในวงล้อมแห่งความตาย พระลุกขึ้นยืนอย่างสงบร่างสูงโปร่งในจีวรฝุ่นทรายสะบัดพลิ้วไปตามลมท่านมองนักล่าที่เหลืออยู่ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยเมตตาแต่ก็แฝงด้วยความเด็ดขาดของเหล่านี้ไม่ใช่สมบัติ แต่คือคำสาปหากยังดื้อดึงจะไม่มีวันได้กลับไป คำพูดยังไม่ทันจบอัญมณีดำก็ค่อยๆส่องแสงแรงขึ้นราวกับชีพจรที่เต้นอยู่ภายในแสงนั้นฉายออกมาเป็นลำเหมือนดวงตาปีศาจที่จับจ้องไปยังนักล่าแต่ละคนแสงสีดำจากอัญมณีค่อยๆขยายตัวเป็นคลื่นพลังที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่ามันพุ่งกระแทกใส่นักล่าที่เหลืออยู่ทีละคนเสียงกรีดร้องโหยหวนดังก้องไปทั่วทะเลทรายแต่ไม่มีใครได้ยินนอกจากพระรูปนั้นและเงาแห่งความมืด ชายคนหนึ่งพยายามวิ่งหนีแต่ทุกย่างก้าวกลับเหมือนจมลึกลงไปในทะเลทรายร่างของเขาค่อยๆถูกดูดลงไปช้าๆเหมือนทรายกลืนกินเลือดในกายเย็นเฉียบก่อนที่ร่างหายวับไปกับพื้นทรายเหลือไว้เพียงรอยยุบเป็นหลุมมืดลึกน่าขนลุก อีกคนพยายามท่องคาถาที่เขาเคยได้ยินจากหมอผีท้องถิ่นเพื่อป้องกันตัวแต่เสียงของเขาถูกกลืนโดยสายลมพลังที่ออกจากอัญมณีกระแทกเข้าที่หน้าอกเขาสำลักออกมาเป็นควันดำร่างร่วงลงกับพื้นและในดวงตากลับสะท้อนภาพทะเลเพลิงที่ไม่มีใครเข้าใจ พระรูปนั้นยกมือขึ้นประนมหลับตาช้าๆเสียงสวดมนต์ดังต่ำๆก้องกังวานไปทั่วเหมือนเสียงไม่ใช่เพียงจากปากท่านแต่ดังก้องมาจากผืนทรายฟ้าและแม้แต่จากอัญมณีต้องห้ามเองเสียงสวดนั้นทำให้พลังมืดของอัญมณีสะท้อนกลับมาที่นักล่ากลืนกินความโลภในใจพวกเขา จนเหลือเพียงชายคนสุดท้าย เขาทรุดลงคุกเข่ามือสั่นระริกดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาขอชีวิต ขอชีวิตฉันด้วย พระมองเขาอย่างสงบไม่มีคำตำหนิไม่มีโทสะแต่สายตานั้นทำให้หัวใจของชายคนนั้นสั่นสะท้านมากกว่าพลังใดๆท่านกล่าวเสียงเบา เจ้าเห็นแล้วว่าสิ่งนี้ไม่ใช่สมบัติแต่คือภาระที่ผูกพันกับวิญญาณทั้งหลายหากเจ้ารับไม่ไหวก็อย่าได้เอื้อมถึงมันเลย ชายคนนั้นส่ายหัวแรงๆแล้วลุกขึ้นวิ่งหนีไปท่ามกลางสายลมและความมืดเขาหายลับไปในผืนทรายไม่เคยมีใครรู้ว่าเขากลับถึงเมืองหรือไม่ เมื่อความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้งพระรูปนั้นก้าวไปใกล้โอ่งดินเผาและอัญมณีท่านนั่งลงสวดภาวนาต่อเนื่องจนแสงดำค่อยๆมอดดับอัญมณีเปลี่ยนกลับเป็นเพียงก้อนหินไร้ค่าและน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็ซึมกลับสู่ผืนทรายเหมือนไม่เคยมีอยู่จริง แต่ในความเงียบนั้น สายตาของท่านยังคงมองไปไกลราวกับรู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นความลับของทะเลทรายยังไม่หมดสิ้นและความจริงที่ถูกปิดบังยังรอคอยผู้กล้าที่จะเปิดมันออกมอ ChatGPT said พระรูปนั้นยังคงหลับตาสงบอยู่กลางผืนทรายแต่ในห้วงจิตลึกภาพอดีตที่ถูกเก็บซ่อนก็เริ่มเผยขึ้นมาเหมือนเงาสะท้อนในสายน้ำหลายร้อยปีก่อนดินแดนที่ปัจจุบันกลายเป็นทะเลทรายเคยเป็นนครรุ่งเรืองเต็มไปด้วยวิหารทองคำและผู้คนมั่งคั่งแต่เบื้องหลังความมั่งคั่งนั้นคือพิธีกรรมต้องห้ามพวกกษัตริย์และนักบวชโบราณเชื่อว่าหากผสานน้ำศักดิ์สิทธิ์เข้ากับอัญมณีดำพวกเขาจะได้พลังที่เหนือกว่าคนธรรมดา พลังที่สามารถสั่งการชีวิตและความตายได้ พิธีสุดท้ายถูกประกอบขึ้นกลางนครเมื่อเลือดของผู้บริสุทธิ์ถูกสังเวยลงบนแท่นหินน้ำศักดิ์สิทธิ์จึงแปรเปลี่ยนเป็นของต้องสาปและอัญมณีดำกลายเป็นภาชนะรองรับวิญญาณนับพัน แต่พลังนั้นกลับแรงเกินควบคุมพลังมืดประตูออกมาเผาผลาญทั้งนครให้กลายเป็นผืนทรายว่างเปล่า นับแต่นั้นมาก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้สถานที่แห่งนี้อีกเลย จนกระทั่ง พระรูปนั้นคือผู้ที่ได้รับหน้าที่จากครูบาอาจารย์ให้มาคุมขังสิ่งชั่วร้ายนี้ไว้ไม่ให้แพร่ออกไปท่านไม่ได้เลือกเอง แต่เป็นพันธกรรมที่ผูกติดมาตั้งแต่ชาติปางก่อน เสียงลมทะเลทรายพัดดังขึ้นอีกครั้งคล้ายเสียงกระซิบจากอดีต ไม่มีใครหยุดมันได้ มันต้องกลับมา พระลืมตาดวงตาเปล่งประกายเหมือนแฝงความเศร้าท่านรู้ดีว่าแม้วันนี้จะสามารถสยบพลังไว้ได้แต่วันหนึ่งจะมีคนที่โลภและโง่เขลาเข้ามาอีกครั้งแล้วครั้งเล่า เพราะความจริงที่ถูกปิดบังนั้น ยิ่งซ่อนก็ยิ่งล่อลวง ในความมืดมิดของฟ้าไร้ดาวแสงแวบเล็กๆ ปรากฏขึ้นที่ปลายเนินทรายคล้ายมีผู้มาใหม่กำลังย่างก้าวเข้ามาเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นชัดเรื่อยๆ และครั้งนี้ไม่ใช่นักล่าหรือผู้บ้าคลั่งแต่เป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ถือคัมภีร์เก่าแก่ในมือ เขาเดินตรงเข้ามาหาพระรูปนั้นก้มกราบแล้วเอ่ยเบาๆว่า หลวงพ่อข้าได้รับคำสั่งจากอาจารย์ของข้าเช่นกัน ถึงเวลาที่ความจริงต้องถูกเปิดเผยแล้ว พระมองเด็กหนุ่มด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยปนเวทนาราวกับรู้จักเขามานานแล้ว ทั้งที่ไม่เคยพบหน้ากันมาก่อนเด็กหนุ่มก้มศีรษะลงต่ำจนหน้าผากแตะพื้นทรายเสียงของเขาสั่นแต่หนักแน่น อาจารย์ของข้าสั่งไว้ ให้ข้ามาสืบทอดพันธนี้แทนท่าน พระรูปนั้นถอนหายใจยาวสายตาทอดไปไกลสุดขอบฟ้าเหมือนกำลังทบทวนเรื่องราวในอดีต เจ้ารู้หรือไม่ว่าการสืบทอดนี้หมายถึงการจองจำตลอดชีวิตเจ้าไม่มีสิทธิ์เลือกทางอื่นหากก้าวเข้ามาเจ้าจะไม่อาจหันหลังกลับได้อีก เด็กหนุ่มเงยหน้าขึ้นดวงตาเปล่งประกายทั้งหวาดกลัวและมุ่งมั่นข้ารู้แต่สิ่งที่ถูกปิดบัง ไม่ควรถูกเก็บไว้ตลอดไปหากเรายังซ่อนมันโลกก็จะไม่มีวันเรียนรู้ความจริง พระส่ายหน้าเบาๆ ความจริงบางอย่างมิใช่เพื่อให้โลกเรียนรู้แต่เพื่อให้โลกปลอดภัยจากมัน เด็กหนุ่มค่อยๆ คลี่คัมภีร์เก่าแก่ที่ถือมากระดาษกรอบเก่าเปื้อนเลือดซีดๆเหมือนผ่านพิธีกรรมต้องห้ามมานับครั้งไม่ถ้วนตัวอักษรที่จารึกไว้ส่องแสงแดงเข้มในความมืดเขาชี้ไปยังบรรทัดหนึ่ง นี่คือสิ่งที่อาจารย์ของข้าบอก อัญมณีดำมิใช่เพียงคำสาปแต่คือกุญแจ กุญแจที่จะเปิดประตูสู่นครที่สูญสลาย ทันใดนั้นลมทะเลทรายก็พัดแรงขึ้นจนแทบพัดร่างทั้งสองให้ล้มเสียงเหมือนคำรามจากใต้พื้นดินดังก้องขึ้นมาพระรีบยื่นมือกดโอ่งดินเผาที่ปิดน้ำศักดิ์สิทธิ์ไว้แต่แสงดำกลับทะลุฝ่ามือออกมาเป็นเส้นสาย พระหันไปมองเด็กหนุ่มด้วยแววตาตื่นตระหนก เจ้า เปิดผนึกแล้วงั้นหรือ เด็กหนุ่มกัดฟันแน่นสายตานิ่งไม่หวั่นไหวข้าไม่ได้มาเพื่อสืบทอดคำสาปข้ามาเพื่อทำลายมันตลอดกาล ทันใดนั้นพื้นทรายทั้งผืนเริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเนินทรายแตกออกเผยให้เห็นซากสถาปัตยกรรมโบราณที่ถูกฝังมานานเสาหินสูงผุดขึ้นจากผืนทรายรอบด้านและตรงกลาง ปรากฏประตูหินมือหมาที่ปิดตายไว้ด้วยตราสัญลักษณ์ลึกลับ เสียงกรีดร้องนับพันดังสะท้อนออกมาจากหลังประตูนั้นดังเสียงวิญญาณที่ถูกขังมาเนิ่นนานรอวันหลุดพ้น พระยืนชะงักดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นปนสับสนเสียงคำรามจากใต้ดินดังถี่ขึ้นประตูหินมือหมาที่ฝังอยู่กลางทะเลทรายค่อยๆสั่นสะเทือนรอยแตกเล็กๆปรากฏบนผิวหินก่อนจะขยายออกทีละน้อยเสียงกรีดร้องของวิญญาณที่ติดอยู่ข้างในยิ่งดังแหลมสะท้อนเข้าไปในหัวใจของพระและเด็กหนุ่ม แสงสีดำทะลักออกจากรอยแตกนั้นราวกับควันพิษที่มีชีวิตมันลอยหมุนวนขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นเกลียวมือหมาแสงจันทร์ถูกกลืนหายเหลือเพียงความมืดสลัวและกลิ่นอับของความตายที่ปกคลุมทั่วผืนทราย เด็กหนุ่มยกคัมภีร์ขึ้นสูงสวดถ้อยคำโบราณเสียงของเขาสั่นแต่เต็มไปด้วยพลังอักขระสีแดงบนกระดาษลุกโชนเหมือนไฟมีชีวิตแต่ยิ่งเขาสวดเสียงจากประตูก็ยิ่งดังรุนแรงขึ้นราวกับวิญญาณนับพันกำลังหัวเราะเยาะต่อความพยายามของเขา พระรีบเข้าไปจับบ่าของเด็กหนุ่มเสียงท่านหนักแน่นหยุดเถิด เจ้าคิดว่าจะควบคุมมันได้หรือ นี่ไม่ใช่พลังที่มนุษย์คู่ควร แต่เด็กหนุ่มเบิกตากว้างดวงตาเปลี่ยนเป็นสีแดงเรืองรองเหมือนถูกบางสิ่งครอบงำเสียงของเขาไม่ใช่เสียงเดิมอีกต่อไปหากแต่เป็นเสียงก้องลึกที่ออกมาจากหลายร่างไม่ข้ามาเพื่อปลดปล่อย และโลกจะต้องจดจำความจริงนี้ ทันใดนั้นรอยแตกบนประตูหินก็ขยายใหญ่ขึ้นเศษหินถล่มลงมาเผยให้เห็นช่องว่างด้านในแสงสีแดงฉานพุ่งออกมาเจิดจ้าแรงกดดันมหาศาลถาโถมจนพื้นทรายรอบๆยุบตัวลงเป็นหลุมยักษ์ จากในเงามืดหลังประตูเสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้นทีละก้าว เสียงโลหะขูดลากกับหินดังก้องสั่นสะเทือนจนเด็กหนุ่มหยุดสวดไปชั่วขณะ พระจ้องไปยังช่องแคบในประตูหินดวงตาเบิกกว้างเสียงท่านแผ่วเบาแต่สั่นสะท้านนั่นมัน องครักษ์แห่งนครต้องสาปและแล้วเงาหมาสูงกว่ามนุษย์3 เท่า ก็ปรากฏขึ้นในแสงสีแดงที่ทะลักออกมาดวงตาสีโลหิตสองดวงลุกโชนขึ้นเหมือนไฟนรกและในมือมันถือหอกยักษ์ย้ายที่สลักลวดลายอักขระต้องห้ามกรีดร้องออกมาเป็นเสียงผสมระหว่างโลหะและวิญญาณที่ถูกทรมาน ChatGPT said เสียงคำรามจากพื้นทรายดังสถานไปทั่วทั้งทุ่งทีมงานนักโบราณคดีเริ่มกรีดร้องบางคนวิ่งหนีไปท่ามกลางพายุทรายแต่ก็ถูกสายลมสีดำห่อหุ้มร่างก่อนจะหายวับไปเหมือนไม่เคยมีอยู่ ศาสตราจารย์ยืนแข็งทื่อใบหน้าเต็มไปด้วยความตกใจปนหลงไหลเขามองเห็นในควันดำเหล่านั้นเป็นภาพเงาเมืองโบราณนครอันยิ่งใหญ่ที่เคยรุ่งเรืองก่อนถูกกลืนหายไปและท่ามกลางภาพนั้นเขาเห็นเงาของพระรูปหนึ่งยืนเฝ้าอยู่พร้อมกับเด็กหนุ่มที่ดวงตาสีแดงยังลุกโชนแต่ภาพนั้นไม่ได้เป็นเพียงภาพลวงตาเงาทั้งสองค่อยๆก้าวออกมาจากควันดินแดนทั้งผืนสั่นสะเทือนราวกับกำลังคืนชีพพระเอื้อมมือออกมาจ้องไปยังศาสตราจารย์เจ้าไม่ควรเปิดสิ่งนี้มันถูกปิดเพื่อโลกทั้งใบแต่เด็กหนุ่มหัวเราะเสียงก้องสะท้อนก้องไปทั่วทะเลทรายไม่มีใครปิดความจริงได้ทุกสิ่งที่ถูกซ่อนต้องถูกเปิดเผยอัญมณีที่แตกสลายค่อยๆรวมตัวกันอีกครั้งกลางอากาศก่อตัวเป็นก้อนแสงสีดำแดงเต้นแรงเหมือนหัวใจมันปล่อยคลื่นพลังที่ทำให้ผืนดินแตกร้าวเป็นเส้นยาวนับกิโลเมตรราวกับเมืองทั้งเมืองกำลังจะโผล่พ้นจากใต้ทรายขึ้นมาศาสตราจารย์ถูกแรงดึงมหาศาลดูดเข้าหาโอ่งดินเผาเขากรีดร้องสุดเสียงร่างสั่นสะท้านแต่ในดวงตาเต็มไปด้วยความลุ่มหลงเขาพึมพำด้วยเสียงสั่นนี่คือความจริงนี่คือพลังที่มนุษย์เฝ้าตามหา ทีมงานที่เหลือพยายามวิ่งหนีแต่ทุกก้าวเหมือนจมลงไปในทะเลทรายที่เปลี่ยนเป็นสีดำเหมือนมันไม่ใช่ทรายอีกต่อไปแต่คือร่างวิญญาณนับพันที่รอคอยการปลดปล่อย พระยกมือขึ้นสุดท้ายเสียงสวดบาลีก้องกังวานธรรมะจักปกป้อง แสงสีทองระเบิดออกจากร่างของท่านฝ่าคลื่นมืดอย่างสิ้นหวัง แต่เด็กหนุ่มคำรามพร้อมหัวเราะธรรมะหรือ เจ้ายังไม่เข้าใจเลยว่าธรรมะเองก็ถูกสร้างขึ้นเพื่อปิดบังความจริง เสียงระเบิดครั้งใหญ่เกิดขึ้น คราวนี้ไม่ใช่แค่ทะเลทรายแต่แสงสีดำแดงแผ่ไปทั่วท้องฟ้าแทรกซึมเข้าสู่ลมเม็ดทรายและแม้แต่เลือดของผู้ที่ยังมีชีวิต จากนั้น ทุกสิ่งก็เงียบงันเหมือนโลกทั้งโลกกลั้นหายใจรอสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ChatGPT เซหลังจากแสงมืดปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวตกสู่ความเงียบงันชั่วขณะโลกเหมือนหยุดหายใจแต่ไม่นาน เสียงกระซิบแปลกประหลาดก็ดังก้องไปทั่วทะเลทรายเหมือนมีคนหลายพันพูดพร้อมกันในภาษาโบราณที่ไม่มีใครเข้าใจ จากนั้นเม็ดทรายเริ่มเคลื่อนไหวเองราวกับมีชีวิตมันค่อยๆรวมตัวกันเป็นรูปเงามนุษย์นับร้อย แต่แต่ละเงามีดวงตาแดงวาบเหมือนอัญมณีต้องห้ามเงาพวกนั้นเดินพล่านไปรอบๆเหมือนกำลังตื่นขึ้นจากการหลับไหลยาวนานนับพันปี ศาสตราจารย์ที่ยังไม่ตายยืนตัวสั่นแต่ในดวงตากลับเต็มไปด้วยความคลั่งไคล้นี่แหละอารยธรรมที่แท้จริง พวกเขาไม่เคยหายไป พวกเขารอเวลา พระยืนตรงกลางแสงสีทองที่ริบหรี่ลงทุกทีเสียงสวดมนต์ของท่านเริ่มสั่นคลอนเหมือนใกล้ขาดพลังเด็กหนุ่มหัวเราะสะท้อนก้องไปไกลและจนพื้นฟ้าเหมือนแตกออก นี่ไม่ใช่การปลุกชีพแต่มันคือการกลับคืนของเจ้าของที่แท้จริงของโลก เงามนุษย์ทรายเริ่มเคลื่อนตัวออกจากทะเลทรายบางส่วนหายไปในความมืดบางส่วนกระจายไปกับลมที่พัดสู่เมืองใหญ่ที่อยู่ไกลออกไปภายในไม่กี่ชั่วโมงพลังมืดจากอัญมณีได้แพร่ไปทั่วอากาศ เข้าสู่ลมหายใจของผู้คน คืนวันเดียวกันเมืองใหญ่แห่งหนึ่งห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตรเกิดเหตุการณ์ประหลาดผู้คนจำนวนมากเริ่มพูดภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจดวงตาของพวกเขากลายเป็นสีแดงฉานเหมือนอัญมณีทุกคนเริ่มทำท่าทางประหลาดประหลาดเหมือนถูกบังคับจากสิ่งที่มองไม่เห็น ข่าวแพร่กระจายไปทั่วโลกรัฐบาลในหลายประเทศเริ่มส่งกองทัพเข้าควบคุมแต่ยิ่งปราบเท่าไหร่กองทัพทรายและผู้คนที่ถูกครอบงำก็ยิ่งขยายตัว พระที่ยังเหลือพลังสุดท้ายร้องเตือนเสียงดังท่ามกลางพายุทรายนี่คือหายนะที่จะกลืนโลกทั้งใบหากใครได้ยิน จงอย่าแตะต้องโอ่งดินเผาหรืออัญมณีอีกต่อไปมันไม่ใช่สมบัติ แต่มันคือกุญแจสู่ความตายของมนุษยชาติ แต่เสียงนั้นถูกกลืนหายไปกับสายลม และในค่ำคืนถัดมา ดาวบนท้องฟ้าบางดวงเริ่มดับลงทีละดวงเหมือนแม้แต่จักรวาลเองก็หวาดกลัวพลังนี้ ChatGPT เซโลกเริ่มเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ท้องฟ้าที่เคยสดใสกลับกลายเป็นสีเทาดำเมฆหมอกก่อตัวหนาทึบเหมือนม่านแห่งความตายแสงอาทิตย์ถูกบดบังจนแทบไม่ส่องถึงพื้นดิน ข่าวสารจากทั่วโลกถูกรายงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องเมืองใหญ่ในยุโรปเอเชียและอเมริกาต่างถูกปกคลุมด้วยฝุ่นทรายสีดำประชาชนหลายล้านคนเริ่มมีอาการประหลาดดวงตาเปลี่ยนเป็นสีแดงพูดภาษาโบราณและเดินเป็นขบวนเหมือนหุ่นเชิดพวกเขาเริ่มก่อการจลาจลเผาทำลายสิ่งก่อสร้างและสวดถ้อยคำลึกลับที่ไม่มีใครเข้าใจ องค์การสหประชาชาติเรียกประชุมฉุกเฉินแต่สัญญาณการสื่อสารหลายแห่งถูกตัดขาดทีละจุดจนบางประเทศเริ่มหายไปจากการติดต่อโดยสิ้นเชิงกองทัพที่ถูกส่งไปควบคุมกลับถูกกลืนหายไปเหมือนถูกผืนทรายกลืนกิน ในทะเลทรายที่เป็นต้นเหตุพระผู้ยังเหลือพลังแสงทองเพียงเล็กน้อยท่านนั่งสมาธิกลางพายุพลังมืดสวดมนต์ด้วยเสียงสั่นเครือสัจธรรมไม่เคยหายไป แม้ความมืดจะครอบงำแต่แสงแห่งเมตตายังไม่ดับ เด็กหนุ่มผู้ครอบครองอัญมณียืนอยู่ตรงหน้ายิ้มอย่างเย็นชา เจ้าไม่มีวันหยุดยั้งสิ่งนี้ได้พระทั้งโลกนี้กำลังจะกลับคืนสู่เจ้าของที่แท้จริง และมนุษย์ก็จะเป็นเพียงเชลยแห่งพลังนิรันดร์ ศาสตราจารย์ที่ยืนอยู่ด้านข้างร่างกายสั่นไหวเหมือนถูกครอบงำครึ่งหนึ่งเขายังพยายามจดบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นแม้จะต้องเสี่ยงชีวิต นี่คือประวัติศาสตร์ มนุษยชาติจะต้องรู้ แม้ต้องแลกด้วยเลือดของข้า แต่ทุกครั้งที่เขาเขียนตัวหนังสือบนหน้ากระดาษกลับเปลี่ยนเป็นอักษรโบราณเอง โดยอัตโนมัติราวกับโลกกำลังบังคับให้เขาบันทึกความจริงที่แท้จริงแทนที่จะเป็นความจริงที่เขาอยากเล่า ไม่กี่วันต่อมา เมืองทั้งเมืองในทวีปเอเชียใต้หายไปในชั่วข้ามคืนจากภาพดาวเทียมปรากฏเพียงทะเลทรายใหม่ที่ปกคลุมพื้นดิน เต็มไปด้วยเงาคนเดินวนไปมา ผู้รอดชีวิตที่หนีออกมาเล่าเพียงประโยคเดียว พวกเขาไม่ได้ตาย พวกเขาแค่เปลี่ยนไปเป็นบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป โลกทั้งโลกกำลังจะพังทลาย เสียงลมพายุทรายยังคงกรีดร้องอยู่เหนือทะเลทรายรกร้างราวกับโลกทั้งใบกำลังจะสลายพระที่เหลือเพียงร่างอ่อนแรงนั่งนิ่งกลางลานทรายใบหน้าท่านซีดเผือดแต่ดวงตายังเปล่งประกายแห่งเมตตาท่านรู้ดีว่านี่คือวินาทีสุดท้ายที่สามารถเลือกได้ว่าจะปกป้องมนุษยชาติ หรือจะยอมแพ้ต่อพลังมืดที่กำลังกลืนกินทุกสิ่ง เด็กหนุ่มผู้ถืออัญมณีต้องห้ามก้าวเข้ามาดวงตาของเขาสีแดงวาบราวกับเปลวเพลิงที่ไร้วันมอดพระท่านเหนื่อยมามากพอแล้วโลกนี้ไม่คู่ควรกับแสงสว่างอีกต่อไปพวกเขาโหดร้ายโลภและเห็นแก่ตัวพวกเขาสมควรถูกพิพากษา พระยิ้มอ่อนแม้ริมฝีปากสั่นระริกใช่มนุษย์มีความผิดมากมาย แต่ในความผิดนั้นยังมีความรักความหวังและการให้อภัย ตราบใดที่ยังมีสิ่งนั้นอยู่โลกก็ยังไม่สิ้นหวัง ทันใดนั้นอัญมณีในมือเด็กหนุ่มก็ส่องแสงสว่างราวกับดวงอาทิตย์แตกกระจายเงามนุษย์ทรายนับพันพุ่งออกมาจากพื้นพวกมันพุ่งเข้าหาพระอย่างบ้าคลั่งศาสตราจารย์ที่ยืนอยู่ข้างๆร้องตะโกนสุดเสียงหลวงพ่อหนีเถอะแต่พระกลับหลับตาแน่นแล้วสวดมนต์บทสุดท้าย ที่ท่านจดจำมาได้ตั้งแต่ยังเป็นสามเณร แสงสีทองพุ่งออกมาจากร่างพระสว่างไสวไปทั่วทะเลทรายเสียงมนต์สะท้อนดังก้องจนทำให้เงาทรายหลายร้อยตนสลายหายไปในอากาศแต่เด็กหนุ่มกลับหัวเราะ แสงของท่านไม่พออีกแล้ว มนุษย์ส่วนใหญ่ทั่วโลกถูกกลืนไปแล้วท่านกำลังสู้กับมหาสมุทรแห่งความมืดด้วยหยดน้ำเล็กๆเพียงหยดเดียว พระลืมตาขึ้นน้ำตาไหลพรากแต่ท่านยังคงสวดต่อไป เสียงนั้นเต็มไปด้วยความศรัทธาและเมตตาอันไม่มีที่สิ้นสุดศาสตราจารย์ที่เคยหลงไหลในความลึกลับกลับทรุดลงคุกเข่าเขาเริ่มสวดตามพระน้ำเสียงสั่นเครือแต่จริงใจ และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เสียงสวดมนต์ของทั้งสองแผ่ก้องไปไกลเกินทะเลทราย ผู้คนที่ยังไม่ถูกครอบงำในเมืองต่างๆ ได้ยินเสียงนั้นในห้วงฝัน พวกเขาลุกขึ้นมาสวดตามน้ำตาไหลพรากโดยไม่รู้สาเหตุ แม้แต่บางคนที่ถูกอัญมณีครอบงำดวงตาแดงฉานก็เริ่มสั่นไหวเหมือนกำลังต่อสู้ภายใน เด็กหนุ่มเห็นภาพนั้นดวงตาเขาสั่นสะท้านวูบหนึ่งก่อนจะตะโกนอย่างโกรธเกรี้ยวไม่ โลกนี้ต้องเป็นของพวกเขา ของเจ้าของที่แท้จริง เขายกอัญมณีขึ้นสูงเหนือศีรษะหวังจะปลดปล่อยพลังทำลายครั้งสุดท้าย แต่ในเสี้ยววินาทีนั้นพระได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ท่านก้าวเข้าไปหาด้วยรอยยิ้มสงบแล้วโอบกอดเด็กหนุ่มไว้แน่น เจ้าก็เป็นเพียงมนุษย์ที่ถูกหลอกไม่ใช่ศัตรู พระกระซิบเบาๆ เด็กหนุ่มชะงักร่างทั้งร่างสั่นสะท้านดวงตาแดงเริ่มสลายเป็นประกายใสเขาสะอื้นออกมาเหมือนเด็กตัวเล็กๆ ที่หลงทางมานานอัญมณีในมือสั่นไหวจนแตกออกเป็นเสี่ยงๆแสงสีทองระเบิดขึ้นจากกลางอกของพระและเด็กหนุ่มพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เสียงระเบิดก้องสนั่นทำให้ทะเลทรายทั้งผืนสั่นสะเทือนเงามนุษย์ทรายนับพันกรีดร้องแล้วสลายไปเป็นผงทุกเมืองที่ถูกกลืนหายไปเริ่มฟื้นคืนทีละน้อยผู้คนที่ถูกครอบงำทรุดลงร้องไห้เมื่อได้สติกลับคืน แต่พระไม่ยืนอยู่ตรงนั้นอีกแล้วศาสตราจารย์วิ่งเข้ามาเหลือเพียงร่างผุพังของจีวรที่ปลิวไปตามสายลมเด็กหนุ่มนั่งทรุดร้องไห้อยู่ท่ามกลางซากทรายร่างของพระหายไปพร้อมกับแสงที่ท่านสละเพื่อปลดปล่อยโลกใบนี้ ศาสตราจารย์จดบันทึกบรรทัดสุดท้ายด้วยน้ำตา ความจริงที่ถูกปิดบังไม่ใช่อำนาจไม่ใช่อัญมณี แต่คือความรักและการให้อภัยที่แม้ความมืดก็ไม่อาจกลืนกินได้ หลายสิบปีต่อมาทะเลทรายแห่งนั้นกลายเป็นสถานที่ต้องห้ามไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกแต่ทุกค่ำคืนในยามที่ลมพัดแรงที่สุดผู้คนที่เดินทางใกล้ๆจะได้ยินเสียงสวดมนต์แผ่วเบาเหมือนกระซิบในสายลมราวกับพระยังคงสวดอยู่เพื่อปกป้องโลก แม้ไม่มีร่างของท่านหลงเหลืออีกแล้ว และเรื่องราวของพระกลางทะเลทรายอัญมณีต้องห้ามและน้ำศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันไปชั่วกาลนาน